ชาวตากสะเทือนใจ โศกนาฏกรรมผู้นี้เพิ่นว่า
โศกนา
<laughs> เพิ่นขึ้นเฟซเพิ่น
โศกนาฏกรรม
โศกนาฏกรรมหนองเล่มเปิดล่าปลาบึกยักษ์ทั้งที่เป็นเขตอภัยทานในฤดูวางไข่นี่ครับเบิ่งภาพบูเบิ่งปลาบึกดูเพิ่นตัวห้าคนบ่ได้เส้นรู้จะบ่เบิ่งเจ้าหั่น
อ๋อครับ ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆ
วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับโลกออนไลน์โดยเฉพาะชาวบ้าน
ครับ
ตำบลเกาะตะเภาอำเภอบ้านตากนะครับจังหวัดตากรับบ่ได้ครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับให้ผู้รับเหมาจัดกิจกรรมทอดนะครับปลาบึกยักษ์ในหนองเล็ม
ครับ ป๊าดใหญ่กว่าคนพู้นน่ะ
หนองน้ำประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นเขตอภัยทานนาวัดพระบรมธาตุบ้านตากโดยปลาบึกตัวใหญ่นี่
ครับ
น้ำหนักถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมถึงสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมเบาไก่
ป๊าด จั่งแม่นหนักคัก ตัวใหญ่คัก
ถือจับไปจนเกลี้ยงพุ่นอ่ะป๊าดตัวหนึ่งว่า
มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
อืมเต็มรถเนาะ
ปัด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 
และ น้ำซ้ำนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการฝ่าฝืนประกาศของกรมประมงป๊าดบ่มีหอดหมองสิรอดไป
ครับ
คันปลาตัวใดออกไปได้ถือว่าเอาไปเฮ็ดอันพระได้เลยเนี่ย
ครับ ป๊า
อืมเฮ็ดของขลังได้เลยเพราะว่ามันจ่อกัน
ด คนหลายคัก
มองละเม็ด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 นะครับ
ครับ
ซึ่งบอกว่าการฝ่าฝืนกรมประมงในครั้งนี้นะครับซึ่งกฎหมายบอกว่าห้ามทอดแหหรือหาปลาในฤดูวางไข่โดยนาเพจครับเช็คซิตี้มีการตั้งคำถามว่าใครเป็นคนริเริ่มโครงการในพวกนี้
อืม
สอบถามชาวบ้านในพื้นที่ครับระบุว่าเชื่อได้เลยว่าไม่มีคนในจังหวัดตากและคนในพื้นที่เพราะชาวบ้านเขารู้รับผิดชอบชั่วดี เขตอภัยทานในวัดพระธาตุต่อหน้าองค์หลวงพ่อทันใจ
ครับ
ที่คนตากทุกคนเคารพนับถือและก็ศรัทธามากบ่มีผู้ใดกล้าไปทำบาปดอกเพิ่นว่านะฮะ
ครับผม
แต่ครั้งนี้นะครับเป็นคนนอกพื้นที่ที่ไม่ได้ศรัทธาหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มาจับปลา จับปลา เป็นลักษณะที่ว่าจับแบบโตใหญ่คือปลาบึกนี่นะครับแล้วก็พักกันล่าเอาไปเบิด
อืม ครับผม
ชาวบ้านเพื่อนก็บอกว่าไม่พอใจเป็นการเปิดทางให้มาทำลายทรัพยากรของบ้านตัวเอง
ครับ
การเปิดจับปลาในฤดูว่างไข่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นความผิดกฎหมายด้วยทั้งนี้ครับชาวบ้านวอนกรมประมงนะครับเข้ามาตรวจสอบว่าปลาบึกขนาดใหญ่นั่นนะครับ
ครับ
ซึ่งโตขนาดนี้ครับพี่น้องครับปื๊ดนะฮะตัวใหญ่จริงๆซึ่งเพิ่นเลี้ยงมาหลายสิบปี
โอ้ จนตัวใหญ่เนาะ
ต้องมาต้องต้องมาตาย
ครับผม
ในฤดูวางไข่ด้วย
ครับเริ่มเริ่มแรกเลยมันมี คนคำแพง เขามา มาถามผมว่า เขาอยากจะ มาทอดแห มามาทอดแหผมก็ว่าผมจะต้องถ้าก่อนจะทอดแหนั้นผมจะต้องประชาคมหมู่บ้านก่อน แล้ว ได้ไปผมก็จะขุดลอกพอดีน้ำมันตื้นเขินด้วย แล้วจะขุดลอกแล้วพอได้เงินมาก็จะซื้อปลามามาปล่อยใหม่ เขาจะให้ผมแสนห้าผมว่ามันน้อยไป เพราะปลามันมีหลายหลายตัวนะที่เห็นนะผมขอสองแสนเขาก็ให้ แล้วเขาผมมาประชาคมชาวบ้านเขาก็เห็นดีด้วยที่จะพัฒนาพัฒนาหนองเล็มนี้
แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลทำอย่างนี้ครับในเขตอภัยทานรับไม่ได้
อืม
เป็นการทำบาปจึงขึ้นแคปชั่นว่าโศกนาฏกรรมหนองเล่ม
ครับอืม
อืมเป็นการทำลายความรู้สึกของพี่น้องอำเภอบ้านตากเป็นอย่างมากครับอันนี้เพิ่นลงเพจลงเฟซมานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวนะครับ
ครับ ครับผม
สินค้าดีมีคุณภาพ น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียว ที่มีส่วนผสมจากสาหร่ายแดง สาหร่ายเขียว เห็ดหลินจือ น้ำเบอร์รี่รวม และสมุนไพรอื่นๆ อีกหลายชนิดนำมาผสมผสานรวบรวมคุณประโยชน์